ทำอย่างไรให้เราเปลี่ยนแปลงเพื่อพร้อมที่จะแข่งขัน ทำงานในยุคปัจจุบัน ยุคที่มีการแข่งขันกันสูงมากขึ้น ต้องแข่งขันทั้งทางด้านของราคา แข่งขันกันเพื่อให้ได้ลูกค้าที่เพิ่มขึ้น เพื่อเพิ่มยอดขายให้มากขึ้น แต่การแข่งขันในอุตสาหกรรมต่างก็ต้องมีแนวทางการปรับตัวเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลง และเพื่อให้ธุรกิจดำรงอยู่ในสภาวะการแข่งขัน องค์กรไหนไม่ได้มีการปรับปรุง ปรับเปลี่ยนเพื่อรองรับการแข่งขัน องค์กรเหล่านั้นนับวันที่จะต้องถอยออกจากอุตสาหกรรมไป ดังนั้นการปรับตัวปรับปรุงลักษณะงานในทุกๆด้านขององค์กรจึงมีความจำเป็น โดยต้องทำให้พนักงานภายในองค์กรเองต้องปรับปรุงทางด้าน mindset ทัศนคติเชิงบวกเป็นอันดับแรก หลังจากนั้นค่อยดำเนินการปรับปรุงระบบงานด้านอื่นๆต่อไป มาร่วมกันแชร์ประสบการณ์ ตอบคำถามทุกข้อสงสัย สัมมนาในรูปแบบ Dialogue in Team Learning by Sharing เพื่อพูดคุยกันในรูปแบบสนทนาปลูกปัญญา บนพื้นฐานของแนวความคิดจิตวิทยาเชิงบวก ในรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบ Zoom สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center 02-7173000 ต่อ 81 เว็บไซต์ www.tpif.or.th Facebook Fanpage TPA HRD Training อีเมล et@tpa.or.th หรือที่ LINE TPA Official และอย่าลืมกด Subscribe ที่ช่อง YouTube TPA Official กันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดทุกการรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ บริการอื่นๆของสสท สามารถเข้าไปชมได้ที่เว็บไซต์ www.tpif.or.th เลือกหัวข้อเกี่ยวกับสสท เลือกหัวข้อบริการค่ะ สสท ห่วงใยห่างไกลโควิด -19 อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ